ตออาตา
ตอตา ตอตาตอตาตอตา
นออานา
นอนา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 นอน
งออางา งออางา
อืม งอ
ไม่เล่นไม่เล่นงออางา
งออางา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 
ยออายา
ยออายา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 
ทออาทา
ทอทา ทอทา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 
ปออาปา ปออาปา
ปอปา ปอปาปอปาปอปา ปอปา ปอปาปอปา
ลออาลา
ลอลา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 ลออาลา
ฟอ อะไรอันนี้ให้ทายเอง
ฝอฝา
แล้วอ่านว่าฝออาฝา
ฝออาฝาฝออาฝาฝออาฝา ฝออาฝา ฝออาฝา
สออาสา
สออาสา
ไม่ไม่ใช่วันนั้นไปบอกว่าสอเอาสานะ อันนี้ต้องออกว่าสออาสา โอ้ชอบพูดสอเอาสาจะเอาสามาจากไหน ฮะ อ่านเร็ว สออาสา เร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตีนะ
ช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ดูเขาทำบ้านนะเร็ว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  สออาสา
สออาสาสออาสา สออาสาสออาสาสออาสา เออโน
หออาหา
หออาหาหออาหา หออาหา หออาหา หออาหา
หน้าสุดท้าย ถึงบ้านหน้าสิบห้าได้ไหม
ได้ครับ
โอ้จะเอาถึงดีเลยไหม
ดี
โอเค
มีบท บท
มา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 นี่ก่อน อ่านก่อนมา มาอ่านก่อน ก็ นี่อ่านเอง
กออากา ขออาขา
มออามา
มอามา
ออาอา
ออาอา
พออาพา
พออาพา
ตออาตา
ตออาตา
นออานา
นอนา
จอเอ้ยงออางา
งองา
นี่งออางา
งองา
ยออายา
อี PIPO
อยอ
งออายา
ยออายา
ยออายา
ทออาทา
ทออา
ชี้ด้วยชี้ด้วย ทออาทา
ทออา
ปออาปา
ปอปา
ลออาลา
ลออาลา
วออาวา
วออาวา
ดออาดา
ลออาลา
ดออาดา
ลออาลา
ไม่ใช่ลออาดา ดออาดาดาดอดอดออาดา
ดอลออาลา
ดออาดา
ลออาลา
ชออาชา
สออาสา หวยมันเปิด
ลออา
ลออาลา
คออาคา
คออาคา
รวมกันลาคาฝออาฝา
ฝาอาฝา
สออาสา
สออาสา
หออาหา
หออาหา
กามา
กามา
นาอา
นาอา
ตาสา
ตาสา
ปากกา
ปะ ปะกา
ลาคา
ลาคา
ฝากา
ฝากา
นี่ฝากาไม่ใช่วาจา ไปอ่านวา
ฝากา
อามา
อามายาทาทายา
อันนี้อันนี้
นา
วาจา
ตา
วาจา
วาตา
หน้าสิบสี่ได้ไหมเอ้ยหน้าสิบห้าเลยไหมเอาไหม
เอา
สออีสี
สออีสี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 
มออีมี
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 มีมออีมี
ดออีดี
มออีมี
ดออีดีดออีดีรีบอ่านเร็ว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 ดออีดี
ดออีดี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 
เอาอีกไหม
ไม่เอา
ไม่
PIPO ไม่เอา
สำหรับวันนี้
ผมโตลาไปก่อนไม่ไหว
บาย